สวัสดีครับ วันนี้ DTC Thailand จะมาบอกถึง 10 อันดับสายพันธุ์สุนัขยอดนิยมในประเทศไทยของปี 2020 หรือปีที่ผ่านมาครับ โดยเรานับข้อมูลการจดทะเบียนในประเทศไทยของสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย ได้รับรองสุนัขจำนวน 354 สายพันธุ์ โดย FCI มีการจัดแบ่งกลุ่มออกเป็น 10 กลุ่มดังต่อไปนี้ครับ 10 อันดับสายพันธุ์สุนัขยอดนิยมในประเทศไทย จะมีพันธุ์ไหนบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ อันดับ 10 ยอร์คไชร์ เทอร์เรีย เป็นสุนัขที่รักเจ้าของ และมีความกระฉับกระเฉงอย่างมากเลยครับ อันดับ 9 ร็อตไวเลอร์ เป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ มีความฉลาด ขี้อ้อน และสามารถนำมาฝึกในการเป็นสุนัขอารักขาได้ครับ อันดับที่ 8 ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ เป็นสุนัขที่ฉลาดและใจดี สามารถนำมาฝึกใช้งานเพื่อช่วยงานทางด้านตำรวจและทหารครับ อันดับ 7 บูลด็อก มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์ เตี้ยล่ำน่ารัก เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในครอบครัวครับ อันดับ 6 เวลคอกี้ ถึงจะมีขาสั้นแต่ก็ฉลาด จึงมีผู้นิยมนำไปเข้าแข่งขันในกีฬาสุนัข Agility ครับ อันดับ 5 ชิวาวา มีความสง่างาม กระตือรือร้นสูง ทำให้เป็นอีกพันธุ์ที่สามารถเข้าแข่งขันประกวดไม่แพ้พันธุ์ใหญ่ๆเลยล่ะครับ อันดับ 4 ไทยหลังอาน ไทยหลังอานถูกจัดให้เป็นสุนัขประจำชาติไทย ลักษณะเด่นคือจะมีขนที่ย้อนอยู่บนแนวหลังครับ อันดับ 3 ไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนฮัสกี้ เป็นสุนัขสายหล่อ เท่ๆแนวๆ ทำให้ใครก็ต่างหลงรักเลยครับ อันดับ 2 เฟรนช์บูลด็อก เฟรนช์บูลด็อก เป็นสุนัขที่มีความอ่อนโยน มีนิสัยที่ตลกๆ จึงทำให้เป็นที่นิยมและชื่นชอบครับ อันดับ 1 พอมเมอเรเนียน สุนัขพันธุ์เล็ก น่ารัก ที่ใครๆก็ต่างหลงรักครับ และคุณภาพพอมเมอเรเนียนในไทยนั้น มีผู้เพาะพันธุ์คนไทย เป็นที่ยอมรับในระดับโลกหลายๆท่านเลยล่ะครับ ทำให้พอมในไทยนั้นโด่งดังไปทั่วโลกเลยล่ะครับ จบแล้วนะครับกับ 10 อันดับสายพันธุ์ยอดนิยมในประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆชอบสายพันธุ์ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ